แกะกล่อง iPhone 15 Pro Max ตัวนี้เป็น iPhone เครื่องแรกของผมเลยนะครับ ที่สั่งตรงกับ Apple Store ออนไลน์ถามว่าทำไมถึงสั่งกับ Apple Store ออนไลน์นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่ามือถือระดับเรือธงเนี่ย บางทีก็อาจจะมีปัญหานะครับในการผลิตหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไปซื้อกับร้านอื่นนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องแกะซีลนะครับ แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนยากนะครับ จ่ายตังไปแล้วเนี่ยถือว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องแล้ว แต่ไม่ใช่กับ Apple Store ออนไลน์ครับ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ในการเช็คเครื่องนะครับ ตรวจเครื่องเนี่ยนานถึง 14 วันเลยนะครับ แล้วก็สามารถเคลมได้ง่ายๆ ต่อให้ iPhone ของเราไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แค่เปลี่ยนใจเนี่ยอยากได้สีใหม่หรือแบบไม่เอาแล้วฮะอยากได้ตังค์คืนก็สามารถเคลมได้ง่ายแต่ว่าอย่าทำเครื่องเขาเป็นรอยนะครับ ตัวเนี้ยผมได้ก่อนกำหนดตั้ง 5 วันเลยนะครับ เพราะกำหนดจริงๆเนี่ยจะต้องมาส่ง ต้นเดือนตุลาคมนะครับ แต่ว่าเมื่อวันพุธเนี่ยก็มี SMS นะฮะมาแจ้งว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาส่งวันที่ 29 แล้วฮะนี่ก็เพิ่งได้มาสดๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับว่าเครื่องมันมาจากไหนนะฮะแล้วก็มันมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่เป็นด้านหน้ากล่องนะครับ ส่งมาจาก DHL นะครับ แล้วก็นี่นะฮะ เขาบอกว่ามาจาก Apple นะฮะ Apple South Asia นะครับ สิงคโปร์นะครับ กล่องนี่แบบว่า คมกริบมากเลยนะครับ นี่ ปกตินี่ถ้าสั่งของจากต่างประเทศนี่คือ จะเยินนะฮะ <laughs> นี่นะฮะแบบคมกริบมากนะฮะ นี่นะครับ กล่องนี้แบบว่าคมกริบทุกด้านเลยฮะ โอเค เดี๋ยวมาลอง ดูกันเลยครับ ปุ๊บนี่ กล่องไม่ใหญ่นะฮะ กล่องน่าจะพอดีพอดีกับตัว กล่องของโทรศัพท์เลยนะฮะ ไม่มีบับเบิลอะไรนะฮะ แต่ น่าจะไม่ถูกโยนอะไร แต่ว่าเหมือนกับแบบว่าตรงนี้จะมี นี่มานะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ กล่อง iPhone เรานะฮะ กล่องก็เดี๋ยวตรวจสภาพภายนอกนะฮะว่า มัน เป็นไงฮะ กล่องนอกไม่บุบ กล่องในก็ โอเคฮะ สวยคมกริบนะครับ ก็มาดูด้านหลังกันนะครับว่าสเปค ตรงหรือเปล่า นี่มีวันเดือนปีผลิตนะฮะ 21 กันยา 2566 นะครับ iPhone XS Max Natural Titanium 256 GB ถูกต้องนะครับ โมเดล A3106 แล้วตอนนี้เขาจะไม่มีซีลพลาสติกแล้วนะครับ รุ่นล่าสุดเนี่ยคือจะเป็นซีลกระดาษแบบนี้นะครับ นี่ แต่ใครซื้อร้านข้างนอกเนี่ย เห็นซีลกระดาษแบบนี้ก็อย่าเพิ่งอุ่นใจนะฮะ ถ้าแบบเป็น ร้านที่แบบไม่ใช่ร้านตัวแทนจำหน่ายใหญ่ๆหรือเครือข่ายอะไรนะฮะเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยผม เห็นในโซเชียลมานะฮะคือเขามีซีลแบบนี้แยกขายเลยคือเครื่องที่แกะแล้วอ่ะเอามาย้อมแมวอ่ะก็สามารถเอาซีลไปซีลใหม่ได้นะฮะระวังด้วยนะครับถ้าให้แนะนำก็คือซื้อกับ Apple Store หรือไม่ก็ร้านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือหรือร้านใหญ่ๆนะฮะ มันจะปลอดภัยกว่านะครับก็ อันนี้ก็เตือนกันไว้นะครับอ่ะ แกะก็ไม่ต้องใช้คัตเตอร์อะไรนะเขาน่าจะฉีกอย่างนี้เฉยๆเลยนะครับ คือถ้าเป็นร้านเครือข่ายทั่วไปนะหรือร้านอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ Apple Store นะฮะ เราฉีกไอ้นี่ออกมาเนี่ยก็ น่าจะ คืนลำบากแล้วนะครับนี่ยังไม่ต้องไปพูดถึงตอนเปิดเครื่องเลยนะฮะแค่ฉีกซีลออกไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นเครื่องเราแล้วนะครับ แล้วก็สเต็ปถัดมาก็ดูนะครับ ตัวเครื่อง นี่สี สวยอยู่เหมือนกันนะไม่เคยซื้อมือถือสีนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นตัว เครื่องนะฮะ แถมสาย USB มานะครับ1เส้นนะฮะ USB-C USB 2.0 เป็นสายถักนะครับแล้วก็มีนี่อะไรคู่มือนะครับ มีเข็มจิ้มซิมให้ด้วยนะฮะอยู่ข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวดูเนี่ยลอกออกมา ไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วตรวจเครื่องทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตรวจกันสภาพภายนอกนะครับ ถ้าไปซื้อกับร้านอื่นเนี่ยคือเขาจะยังไม่ให้เราเปิดตัวเครื่องนะครับเพราะว่าถ้าเปิดเครื่องแล้วเนี่ยถ้าต่อเน็ตปุ๊บ Apple นะฮะ iPhone Activate ทันทีนะฮะ แต่ถ้าเราซื้อกับ Apple Store สบายฮะเราจะต้องต่อเน็ตอะไรเนี่ย มีฝุ่นในกล้องว่าเดี๋ยวค่อยไปส่องดูนะฮะ ตอนนี้มีเวลาตรวจอีก14 วันเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูหน่อยครับไวแค่ไหนอันนี้จะไม่ได้เร่งวิดีโอเลยนะครับกดเปิดสดๆเลยนะฮะ ให้ดูกันนะครับว่า iPhone 15 Pro Max นะครับนี่มันจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับในการเปิดเครื่อง โอ้โห ไวมากครับ นี่ ปึ๊บฟึบ ไทยนะฮะ โอเคฮะ ก็ อื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยว ค่อยไปว่ากัน ค่อยไปเช็คกันนะฮะ อันนี้ก็จะยังไม่ได้ ตั้งอะไรนะครับ เนี่ยถ้าเราไป ซื้อกับร้านทั่วไปนะฮะถ้าเราต่อเครือข่ายปุ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับ มันเป็นการ activate ตัว iPhone เลยนะฮะ มันกลายเป็นมือ 2 ทันทีนะครับ ก็ ร้านส่วนใหญ่นะครับ ถ้าไม่ใช่ร้านของ Apple Store ก็จะไม่ให้เราเปลี่ยนเครื่องแล้วนะฮะถ้าเราไปต่อเน็ตนะครับ เพราะว่าประกันมันเดินแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเราซื้อกับ Apple Store นะครับ เรามีเวลาที่จะเช็คเครื่องได้นานสูงสุดถึง 14 วันนะฮะ ซึ่งผมก็ไปเจอตัว checklist มานะครับในออนไลน์เนี่ยนะฮะ เจออยู่2 checklist นะฮะ น่าสนใจมากนะฮะ นี่ผมก็ว่าจะค่อยๆเอามาเช็คเครื่องไปนะฮะ ก็แชร์ให้เพื่อนได้เห็นกันด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็ คลิป แกะกล่องก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ